สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากเอกสารหลายชิ้นเลยนะคะ ทั้งเรื่องระเบียบข้าราชการ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นโยบายการศึกษาไปจนถึงแนวทางการพัฒนาคนภาครัฐยุคใหม่ค่ะ
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญที่มันเชื่อมโยงกันออกมาให้เห็นภาพชัดๆนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าพวกกฎเกณฑ์พื้นฐานต่างๆ สิทธิที่เราควรรู้ในยุคดิจิทัล และก็ทิศทางการพัฒนาคนเนี่ย มันสะท้อนภาพรวมของการทำงานภาครัฐ แล้วก็นโยบายที่กำลังเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่โครงสร้างหลักๆ ของระบบราชการก่อนเลย พรบระเบียบข้าราชการพลเรือนที่เอกสารเขาเน้นมากๆ คือเรื่องระบบคุณธรรมหรือ merit system นะคะ
ครับผม
คือเน้นเลือกคนจากความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่แบบเส้นสายอะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากการสอบแข่งขัน
อ่าใช่ครับ มาตรา 53 เลย แต่ก็น่าสนใจนะครับว่าเขาก็มีข้อยกเว้นเปิดช่องให้ดึงผู้เชี่ยวชาญพิเศษเข้ามาได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อค่ะ มาตรา 55 56 ใช่ไหมคะ
ครับ เพื่อให้ได้คนเก่งเฉพาะทางจริง ๆ เข้ามาช่วยงานภาครัฐ อันนี้ก็เป็นการวางหลักเรื่องความเป็นธรรม และก็ความเป็นมืออาชีพด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมล่ะคะ มีกลไกอะไรไหม
มีครับ อันนี้น่าสนใจ คือข้าราชการมีสิทธิอุทธรณ์ได้นะครับ ต่อกพค หรือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับ
อ๋อ กพค ค่ะ
ครับ เขาดูแลเรื่องนี้โดยตรง หรือถ้าไม่พอใจคำวินิจฉัยก็ไปสุดได้ถึงศาลปกครองสูงสุดเลยครับ ตามมาตรา 114 116 ครับ
โห ก็มีขั้นตอนมีระบบตรวจสอบถ่วงดุลชัดเจนนะคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ จากเรื่องในระบบราชการขยับมาเรื่องใกล้ตัวเรามากๆ ในยุคนี้หน่อยค่ะ PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
เรื่องนี้สำคัญมาก
เอกสารยกตัวอย่างไว้ชัดนะคะ อย่างเบอร์โทรศัพท์ อันนี้คือข้อมูลส่วนบุคคลแน่นอนครับ
ใช่ครับข้อ 6 เลย
แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลอ่อนไหวหรือ sensitive data นะครับ อย่างข้อมูลสุขภาพ ความเห็นทางการเมือง พวกนี้ใช่ แต่กลับไม่ใช่ชื่อนามสกุล อันนี้ถือเป็นข้อมูลทั่วไป แต่พวกข้อมูลสุขภาพความเชื่อ etc. นั้นอ่อนไหวต้องระวังเป็นพิเศษ สิ่งสำคัญจริง ๆ ของกฎหมายนี้คือสิทธิของเจ้าของข้อมูลนะครับ
มีสิทธิอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือสิทธิเข้าถึง ขอรู้ ขอสำเนาข้อมูลตัวเองได้มาตรา 30 แล้วก็สิทธิขอแก้ไขถ้าข้อมูลมันผิดพลาดไม่ถูกต้องมาตรา 35
อืม
แล้วการที่ใครจะเก็บข้อมูลเราเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องขอความยินยอมจากเราก่อนมาตรา 19 และคนเก็บข้อมูลหรือผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องดูแลข้อมูลเราให้มั่นคงปลอดภัยด้วยครับ มาตรา 37
ก็คือเน้นคุ้มครองสิทธิเรามากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการพัฒนาคนบ้าง อีกมุมที่สำคัญมากๆ ก็คือการศึกษาตั้งแต่ต้นทางเลย นโยบายเด่นปี 68 เรียนดีมีความสุข อันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับนโยบายนี้มีหลายประเด็นย่อยที่น่าสนใจนะครับ เช่น การพยายามลดภาระครู
ค่ะ อย่างเรื่องยกเลิกครูเวรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นเลยแล้วก็ลดภาระนักเรียนด้วยแนวคิดแบบเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หรือ anywhere anytime
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันที่ผมว่าน่าสนใจคือ learn to earn ครับ เรียนแล้วต้องเอาไปใช้ทำงานหาเงินได้จริง
เรียนแล้วมีงานทำมีรายได้อันนี้สำคัญมากเลยคะ แต่ว่านโยบายดูดีนะคะ แต่ความท้าทายมันอยู่ตรงไหนคะ
ความท้าทายใหญ่เลยครับ คือคุณภาพการศึกษา เพราะเอกสารก็อ้างอิงผลพีซ่านะครับ ที่บอกว่าเด็กไทยเกินครึ่งเลย 59%เนี่ยยังต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานอยู่
โห เกินครึ่งเลยเหรอคะ
ครับ ข้อ 57 เพราะฉะนั้นนโยบายเรียนดีมีความสุข บวกกับการสร้างความเสมอภาค แล้วก็การตั้งเป้าพัฒนาโรงเรียนคุณภาพอย่างน้อยอำเภอละแห่งเนี่ย ก็คงเป็นความพยายามจะแก้โจทย์ใหญ่นี้แหละครับ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องทำต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วหันกลับมาที่ตัวบุคลากรภาครัฐเองล่ะคะ เอกสารมีแนวทางพัฒนาคนกลุ่มนี้ยังไงบ้าง
ครับ ตรงนี้เน้นมากเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning ครับ
ค่ะ
แล้วก็การสร้างระบบนิเวศเพื่อการเรียนรู้หรือ learning ecosystem คือไม่ใช่แค่ส่งไปอบรมแล้วจบ แต่ต้องสร้างบรรยากาศ สร้างเครื่องมือให้เรียนรู้ได้เรื่อย ๆ ในการทำงานเลย
ระบบนิเวศการเรียนรู้ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น การเรียนรู้แบบผสมผสานหรือ blended learning นะครับ ทั้งออนไลน์ทั้งเจอหน้ากัน ข้อ 21 หรือการใช้แหล่งเรียนรู้เปิดพวก Open Learning Resources ให้เข้าถึงง่ายๆ ข้อ 75
ทำไมถึงต้องเน้นเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตมากขนาดนี้คะสำหรับคนทำงานภาครัฐ
เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมากครับ ภาครัฐยุคใหม่ต้องการคนที่ปรับตัวเก่ง adaptability ต้องมี growth mindset คือเชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้ตลอดข้อ 3
อืม ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือทักษะดิจิทัล Digital Competency เพื่อให้องค์กรโดยรวมมันคล่องตัวขึ้นหรือ agile ขึ้นนะครับ สุดท้ายก็คืออยากให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization จริง
แล้วมีเครื่องมืออะไรช่วยให้มันเป็นระบบมากขึ้นไหมคะ
ๆ มีครับ ที่พูดถึงคือแผนพัฒนารายบุคคลหรือ IDP ข้อ 40 อันนี้จะช่วยให้การพัฒนาของแต่ละคนมันชัดเจนขึ้น สอดคล้องกับทั้งเป้าหมายของตัวเองแล้วก็ขององค์กรด้วยครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วก็เห็นภาพรวมเลยนะคะ ตั้งแต่กฎกติกาพื้นฐานในระบบราชการ สิทธิส่วนบุคคลในโลกดิจิทัลที่สำคัญมากๆ นโยบายการศึกษาที่พยายามแก้ปัญหาใหญ่ แล้วก็แนวทางการพัฒนาคนในภาครัฐให้เก่งขึ้น ทันโลกมากขึ้น
ใช่ครับ ภาพมันเชื่อมกันหมดตั้งแต่ระดับโครงสร้าง นโยบายไปจนถึงตัวบุคคลเลยครับ
ค่ะ
ทีนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนะครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย มันชี้ไปทางเดียวกันหมดเลย คือเรื่องการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดกับทักษะดิจิทัล
ค่ะ
คำถามคือ ท่ามกลางทักษะเยอะแยะ ความคิดมากมายที่จำเป็นเนี่ย ถ้าให้เลือกแค่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นทักษะหรือ mindset ก็ตามนะครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทุกคนเลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ควรต้องรีบสร้าง รีบพัฒนาเดี๋ยวนี้เลย เพื่อให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่หยุดนิ่งแบบนี้ได้